สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำจะพาทุกคนมาดูวิธีการเก็บพริกแกง ไว้ ให้กินนานๆเป็นปีเลยนะคะ เราสามารถมีวิธีการเก็บแล้วก็ถนอมอย่างไรมาติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำพริกแกงกันเลย น้ำก็จะตัดกระดาษนะคะ พลาสติกที่สำหรับซีล ซีลของเนาะ พลาสติกที่สำหรับซีลของใส่แช่ตู้เย็นนะคะ แล้วน้ำก็ตักพริกแกงขนาด ขนาดที่เราแกงต่อหนึ่งครั้งอะค่ะ ขนาดนี้ค่ะ วาง อันนี้คือสำหรับ ครัวน้ำนะคะ แกงต่อหนึ่งครั้งเนาะ แล้วน้ำก็จะห่อค่ะ พลาสติกก็แล้วแต่ใครจะใช้นะคะ ถึงจะใช้เป็นถุงพลาสติกก็ได้เนาะแต่นี้คือเราทำปริมาณต่อหนึ่งครั้งต่อการใช้ค่ะ น้ำก็จะห่อประมาณนี้ค่ะ อาจจะห่อยากนิดนึงเพราะว่า อันนี้สะดวกต่อการใช้งานนะคะ เพราะว่า เรา เราจะแกงต่อหนึ่งครั้งเราก็ออกมาแค่ก้อนเดียวนะคะสำหรับแกงเนาะ เราก็ไม่ต้องออกมา อย่างถ้าสมมุติเราใส่กระปุกไว้เงี้ยค่ะ เราจะเอาออกมามันก็เสี่ยงต่อการขึ้นเหลืองขึ้นลาได้ อันนี้เราแค่ออกมาแค่ชิ้นเดียว เรามีสองสามอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ใส่ช่องฟิต อันนี้ก็ออกมาแค่ แค่ชิ้นเดียวเนาะ การทำพริกแกงอย่างนี้เหมาะกับคนที่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์หรือเป็นคอนโดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้ำอยู่อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ การที่เราจะมาตำพริกแกงเองที่เมืองนอกมันก็ลำบากอยู่ค่ะ แล้วเราก็อยู่คอนโดเนาะเป็นตึก การทำตำน้ำพริกมันก็เสียงดัง อันนี้ก็เหมาะกับการ เอานำมาใช้มากๆ อันนี้น้ำซื้อพริกแกงมาจากเมืองไทยแล้วน้ำก็ เอามาห่อแบ่งอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ พอเราเราจะใช้เราก็เอามาละลายกับ น้ำกับน้ำมันก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพริกแกงครึ่งกิโลเนาะน้ำก็จะเก็บใส่กระปุกค่ะเรา เราไม่ต้องกลัวมันแตกนะคะพลาสติกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเข้าช่อง ฟรีซเข้าช่องแช่แข็งแล้วเขาจะแข็งไปเองนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวเนาะก็ ใส่ กระปุกแล้วก็เอาไป แช่ช่องแข็งได้เลยค่ะพอเราจะใช้เราก็แค่หยิบออกมาแค่ก้อนเดียวนะคะว่าเราจะแกงทีหนึ่งเนาะเราก็หยิบออกมาแค่ก้อนเดียวค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาเอาไปแช่ช่องฟิตได้เลยค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะขอบคุณค่ะ